สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เอ่อน่าจะอยู่ในความสนใจของหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะคนที่กำลังมองหาลู่ทางแบบว่าเริ่มลงทุน หรืออยากจะออมสินทรัพย์ในรูปแบบที่มันจับต้องได้จริง ๆอะค่ะค่ะ นั่นก็คือเรื่องของทองคำนั่นเอง เสน่ห์ของทองคำนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน ก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เสมอเลย วันนี้เรามีจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากค่ะ ไม่ใช่แบบเอกสารงานวิจัยหนาๆ หรือบทความวิเคราะห์อะไรซับซ้อนนะคะ แต่เป็นคำถามตั้งต้นง่าย ๆ ที่มาจากหัวข้อ การซื้อทองครั้งแรกคำถามนั้นก็คือ ซื้อทองครั้งแรกต้องดูอะไร อืมแม้จะเป็นแค่ประโยคคำถามสั้น ๆ นะคะ แต่ดิฉันว่ามันกระตุ้นให้เราต้องคิดตามเยอะเหมือนกัน ว่าจริง ๆ แล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังคำถามนี้บ้าง
ครับ เป็นคำถามที่ผมว่าตรงประเด็นและสำคัญมากครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเลยนะ การมีคำถามนี้ในใจเนี่ยถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ แสดงว่าตระหนักแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่กำเงินไปซื้อแล้วจบอืมการซื้อทองครั้งแรกแม้จะดูน่าตื่นเต้นนะครับ แต่รายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องพิจารณาเนี่ยมีอยู่ไม่น้อยเลย การตั้งหลักด้วยคำถามว่าต้องดูอะไรเนี่ยจึงเป็นการเริ่มต้นที่ถูกทางแล้วครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ดังนั้นการพูดคุยของเราวันนี้อาจจะต่างจากปกติไปนิดนึงนะคะ คือปกติเราจะเจาะลึกจากข้อมูลเอกสารบทความต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เรามีเพียงคำถามตั้งต้นเท่านั้น เป้าหมายของเราก็เลยอาจจะไม่ใช่การให้คำตอบสำเร็จรูป ว่าต้องดู หนึ่ง สอง สาม อะไรแบบนั้น แต่เป็นการมาสำรวจร่วมกันค่ะ ว่าคำถามต้องดูอะไรนี่ มันนำทางเราไปสู่การพิจารณาแง่มุมไหนได้บ้าง หรือช่วยสร้างกรอบความคิดอะไร ให้กับผู้ที่กำลังจะตัดสินใจซื้อทองครั้งแรกได้บ้าง เหมือนเรามาช่วยกันร่างแผนที่ความคิดจากคำถามนี้กันค่ะ
น่าสนใจครับ เพราะคำถามที่ดีเนี่ยมักเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้เสมอเลย การที่เรามาพิจารณาถึงมิติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับคำถาม ต้องดูอะไร ก็เหมือนกับการสำรวจภูมิทัศน์ก่อนที่เราจะตัดสินใจก้าวเข้าไปลงทุนจริง ๆ ซึ่งมันครอบคลุมตั้งแต่ตัวทองคำเอง ไปจนถึงกระบวนการซื้อ แล้วก็เอ่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นด้วยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยคำถามนี้กันเลยนะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไป ผมขอฝากสถิติตรงนี้กันหน่อยนะครับ เพราะมีแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่รับชมคลิปแล้วกดติดตาม รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ซื้อทองครั้งแรกต้องดูอะไร พอได้ยินคำถามนี้สิ่งแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเลย ก็น่าจะหนีไม่พ้นเรื่องราคาแน่ ๆ แต่คำว่าดูในที่นี้เอ่อมันน่าจะลึกซึ้งกว่าแค่ตัวเลขราคาบนป้ายใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ราคาเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ทุกคนต้องดูอยู่แล้วล่ะ แต่คำว่า ดูอะไรเนี่ย มันชวนให้เราขุดลึกลงไปกว่านั้นเยอะเลยครับ ประเด็นแรกเลยที่ควรพิจารณาคือ เรากำลังจะซื้อทองคำในรูปแบบไหน เป็นทองคำแท่ง หรือว่าทองรูปพรรณคือ สอง ประเภทนี้มีวัตถุประสงค์ในการซื้อ และก็สิ่งที่ต้องดูเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับ
อ่า ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่ามันต่างกันยังไงในการดู
ได้ครับสำหรับทองคำแท่ง จุดประสงค์หลักๆ เลย มักจะเป็นเรื่องของการลงทุน หรือการออมสินทรัพย์ระยะยาว สิ่งที่ต้องดูจึงเน้นไปที่น้ำหนักทองคำความบริสุทธิ์หรือ purity ซึ่งในไทยเราก็นิยม เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์หรืออาจจะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ตามมาตรฐานสากล อันนี้ก็แล้วแต่ รวมถึงต้องดูเรื่องมาตรฐานของผู้ผลิต หรือผู้นำเข้าด้วยครับว่า มีความน่าเชื่อถือไหม ได้รับการยอมรับในตลาดหรือเปล่า มีการ์ดหรือ certificate รับรองไหม และก็ที่สำคัญคือ มีส่วนต่างราคาซื้อขายหรือ bid ask spread นะครับ ที่สมเหตุสมผลแค่ไหน เพราะส่วนต่างตรงเนี้ยมีผลต่อต้นทุนในการลงทุนโดยตรงเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเน้นเนื้อทองกับมาตรฐานเป็นหลักว่างั้นเถอะ แล้วทองรูปพรรณล่ะคะ การดูจะซับซ้อนขึ้นไหมคะ
ใช่ครับ ทองรูปพรรณเนี่ย นอกจากเรื่องน้ำหนักและก็ความบริสุทธิ์ของเนื้อทอง ซึ่งส่วนใหญ่ในไทยก็อย่างที่ทราบคือ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย สิ่งที่เพิ่มเข้ามาและเป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ ค่ากำเนิดครับ ค่ากำเนิดนี่ก็คือ ค่าแรง ค่าฝีมือช่างในการทำลวดลายต่างๆ รวมถึงค่าดีไซน์ด้วย ซึ่งค่ากำเนิดนี้จะแตกต่างกันไปตามความยากง่าย ความประณีตของลาย แล้วก็เอ่อชื่อเสียงของร้านหรือแบรนด์นั้นๆ ด้วยครับ การดูทองรูปพรรณจึงต้องพิจารณา ทั้งมูลค่าเนื้อทองตามน้ำหนัก แล้วก็ความสมเหตุสมผลของค่ากำเนิดด้วย บางทีนะครับค่ากำเนิดอาจจะสูงกว่ามูลค่าเนื้อทองด้วยซ้ำไป ถ้าเป็นงานฝีมือที่แบบซับซ้อนมาก
โอ้โห แสดงว่าเวลาซื้อทองรูปพรรณเราไม่ได้จ่ายแค่ค่าทองอย่างเดียว แต่จ่ายค่าศิลปะ ค่าฝีมือไปด้วย แล้วอย่างนี้ตอนขายคืน มูลค่าที่ได้กลับมาอาจจะไม่ได้ครอบคลุมค่ากำเนิดที่เราจ่ายไปทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นเป็นประเด็นสำคัญที่ต้องดูและทำความเข้าใจเลย เวลาขายคืนร้านทอง ส่วนใหญ่เขาจะรับซื้อคืนเฉพาะมูลค่าของเนื้อทอง ตามน้ำหนักแล้วก็ราคารับซื้อณวันนั้นๆ ค่ากำเนิดที่เราจ่ายไปตอนซื้อเนี่ยมักจะไม่ได้คืน หรือได้คืนน้อยมากๆครับ ดังนั้นถ้าเป้าหมายหลักคือการลงทุนจริง ๆ นะครับ ทองคำแท่งมักจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะค่ากำเนิดหรือค่าพรีเมียมมันต่ำกว่า แล้วก็สภาพคล่องในการซื้อขายคืนก็มักจะดีกว่าด้วย แต่ถ้าซื้อเพื่อเป็นเครื่องประดับสวมใส่ หรือให้เป็นของขวัญ อันนี้การดูก็ต้องให้น้ำหนักกับความสวยงาม ลวดลายที่เราชอบ ควบคู่ไปกับการประเมินค่ากำเนิดว่าเรารับได้ไหม ประมาณนั้นครับ
ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ เรื่องประเภทของทองนี่กระทบวิธีดูโดยตรงเลยนะคะ และนอกเหนือจากตัวทองคำเองแล้วคำถามต้องดูอะไรนี้ น่าจะโยงไปถึงแหล่งที่เราจะไปซื้อด้วยใช่ไหมคะ ความน่าเชื่อถือของผู้ขายนี่ดูจะเป็นอีกเรื่องใหญ่เลย โดยเฉพาะกับการซื้อครั้งแรกที่อาจจะยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่
โอ้โห ประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ การเลือกร้านค้าหรือแหล่งซื้อขายที่น่าเชื่อถือเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในการลดความเสี่ยงเลย การดูในที่นี้หมายถึงการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้าน ไม่ว่าจะเป็นร้านทองเก่าแก่ ร้านในห้าง หรือแม้แต่แพลตฟอร์มออนไลน์ในปัจจุบัน ต้องดูว่าร้านนั้นๆ มีชื่อเสียงเป็นยังไง เปิดมานานแค่ไหน เป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำหรือไม่ ซึ่งการเป็นสมาชิกก็เป็นเครื่องหมายหนึ่งนะครับ ที่แสดงถึงการยอมรับในมาตรฐานการดำเนินธุรกิจของเขา
แล้วเราจะดูหรือตรวจสอบความน่าเชื่อถือของร้านได้อย่างไรบ้างคะ มีแนวทางไหมคะ แบบว่ามือใหม่เลยจะเริ่มยังไงดี
มีหลายวิธีครับ เริ่มตั้งแต่การสังเกตหน้าร้านที่ดูมั่นคง มีป้ายบอกราคารับซื้อขายประจำวันที่ชัดเจน อ้างอิงตามประกาศของสมาคมหรือเปล่า การมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่ได้มาตรฐาน แล้วก็แสดงให้ลูกค้าเห็นอย่างโปร่งใส การออกใบรับประกัน หรือ Certificate ที่ระบุรายละเอียดครบถ้วน ทั้งน้ำหนัก เปอร์เซ็นต์ทอง ชื่อร้านแล้วก็เงื่อนไขการรับซื้อคืน นอกจากนี้การสอบถามจากคนที่เคยซื้อ หรือการค้นหาข้อมูลรีวิวเกี่ยวกับร้านนั้นๆในอินเทอร์เน็ต ก็ช่วยประกอบการตัดสินใจได้ระดับหนึ่งครับ ที่สำคัญคือ พนักงานต้องสามารถให้ข้อมูล ตอบคำถามที่เราสงสัยได้อย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาด้วยครับ อันนี้ก็ช่วยได้
การดูร้านนี่เปรียบเสมือนการสร้างเกราะป้องกันความเสี่ยงให้ตัวเองเลยนะคะ เพราะถ้าพลาดไปเลือกร้านที่ไม่มีคุณภาพเนี่ย อาจจะเจอทั้งทองไม่เต็มเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักขาดหรือมีปัญหาตอนนำไปขายคืนก็ได้เนาะ
ใช่ครับเป็นการบริหารความเสี่ยงที่สำคัญมาก และความเสี่ยงไม่ได้มีแค่เรื่องคุณภาพทอง หรือความน่าเชื่อถือของร้านเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามองให้กว้างขึ้นไปอีก การดูอาจจะรวมถึงการพิจารณาจังหวะเวลาในการเข้าซื้อด้วย ตลาดทองคำมีความผันผวน ราคาสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทั้งวันเลยครับ ตามปัจจัยทั้งในและต่างประเทศ
โอ้ เรื่องจังหวะเวลานี่ดูจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ การดูในมิตินี้ต้องดูอะไรเป็นพิเศษคะ หรือว่าต้องเป็นเซียนเลยไหมถึงจะดูเป็น
เออ ไม่จำเป็นต้องเป็นเซียนขนาดนั้นครับ การดูจังหวะเวลาไม่ได้หมายความว่าเราต้องจับจังหวะซื้อที่จุดต่ำสุด แล้วก็ขายที่จุดสูงสุดได้เป๊ะๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆครับทำได้ง่าย ๆ แต่หมายถึงการทำความเข้าใจปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อราคาทองคำ เช่น ทิศทางอัตราดอกเบี้ย โดยเฉพาะของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟด ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ อัตราเงินเฟ้อ สถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ เพราะทองคำมักถูกมองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ในช่วงที่ตลาดมีความไม่แน่นอนสูง การติดตามข่าวสารเหล่านี้จะช่วยให้เราพอประเมินได้ว่า แนวโน้มราคาทองคำน่าจะเป็นยังไง หรือมีความเสี่ยงอะไรที่อาจกดดัน หรืออาจจะผลักดันราคาได้บ้าง การดูตรงนี้จึงเป็นการดูภาพรวมเศรษฐกิจ สถานการณ์โลกเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน มากกว่าจะเป็นการจับจังหวะรายวันครับ
โห แสดงว่าการดูเพื่อซื้อทองครั้งแรกเนี่ย ไม่ใช่แค่ดูของที่อยู่หน้าร้าน แต่ต้องเงยหน้ามองภาพใหญ่ของโลกด้วยเหมือนกันนะคะ พอเราขยายความคำว่าดูอะไรออกมามันครอบคลุมตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ อย่างลวดลาย ค่ากำเนิด ไปจนถึงเรื่องใหญ่ระดับโลกเลยนะคะ เนี่ย
ถูกต้องครับ มันสะท้อนว่าการตัดสินใจซื้อทองคำแม้จะเป็นครั้งแรก ก็ควรจะเป็นกระบวนการที่ผ่านการคิด และหาข้อมูลมาพอสมควรแล้วคำถามต้องดูอะไร จึงทำหน้าที่เหมือนเป็นเข็มทิศ หรือเป็น checklist สำคัญ ที่ช่วยเตือนให้เราพิจารณาปัจจัยต่างๆ ให้รอบด้าน ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนไปครับ
อืมสำหรับมือใหม่จริง ๆ เลยนะคะ ที่อาจจะรู้สึกว่า โห ข้อมูลมันเยอะไปหมดเลย ทั้งประเภททอง ร้านค้า ตลาดโลก การเริ่มต้นดูจากจุดไหนน่าจะดีที่สุดคะ มีคำแนะนำไหมคะ
ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยนะครับ คือการกลับมาดูที่ตัวเองก่อนครับ
ดูที่ตัวเองเหรอคะ ยังไงคะ
ครับ คือการตั้งเป้าหมายในการซื้อทองครั้งนี้ให้ชัดเจนว่าเราซื้อไปเพื่ออะไร เพื่อการออมระยะยาว เพื่อการลงทุนเก็งกำไรระยะสั้น เพื่อเป็นของขวัญ หรือเพื่อสวมใส่เป็นเครื่องประดับ เป้าหมายที่แตกต่างกัน จะนำไปสู่การให้น้ำหนักความสำคัญกับสิ่งที่ต้องดูแตกต่างกันไปครับ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ การตั้งเป้าหมายนี่ช่วยได้เยอะเลยนะคะ ถ้าเป้าหมายคือลงทุนระยะยาว ก็อาจจะเน้นดูทองคำแท่ง มาตรฐานร้านค้า ความน่าเชื่อถือ แล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องจังหวะตลาดบ้างนิดหน่อย แต่ถ้าเป้าหมายคือซื้อใส่เอง ก็จะให้น้ำหนักกับการดูลวดลาย ความสวยงาม ค่ากำเนิดที่เรารับได้ ควบคู่ไปกับความน่าเชื่อถือของร้านด้วย
ใช่ครับ พอเป้าหมายชัดเจนแล้วเมการหาข้อมูลในแต่ละด้าน มันก็จะตรงประเด็นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราจะรู้ว่าควรจะไปศึกษาเรื่องไหนเพิ่มเติมเป็นพิเศษ เช่น ถ้าเน้นลงทุนก็อาจจะต้องไปศึกษาเรื่องปัจจัยขับเคลื่อนราคาทอง หรือแนวทางการทยอยลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Averaging เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องจังหวะตลาด แต่ถ้าเน้นเครื่องประดับ ก็อาจจะดูเรื่องการดูแลรักษา วิธีทำความสะอาด หรือเทรนด์แฟชั่นเข้ามาประกอบด้วย การดูจึงไม่ใช่แค่กิจกรรมครั้งเดียวจบ แต่เป็นการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับ
เป้าหมายที่ชัดเจนช่วยกรองข้อมูลที่ต้องดูได้จริง ๆ ค่ะ ทำให้คำถามที่ดูกว้าง ๆ อย่างต้องดูอะไร กลายเป็นแนวทางที่เฉพาะเจาะจงขึ้นสำหรับแต่ละคนไปเลย
และอีกอย่างที่สำคัญในการดูครั้งแรกนะครับ คืออย่ากลัวที่จะถามครับ
ค่ะ
เวลาไปที่ร้านทอง หรือสอบถามข้อมูลทางช่องทางต่างๆ เนี่ย พนักงานขายที่ดีควรจะสามารถให้ข้อมูล ตอบข้อซักถามของเราได้ การดูปฏิกิริยา การให้ข้อมูลของพนักงาน ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ช่วยประเมินความน่าเชื่อถือของร้านได้
ร้านที่โปร่งใสและมั่นใจในสินค้าและบริการของตัวเอง จะยินดีตอบคำถาม และให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแก่ลูกค้าเสมอครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ การตั้งคำถามในสิ่งที่เราสงสัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์ทอง ค่ากำเนิด วิธีคำนวณราคารับซื้อคืน เงื่อนไขการรับประกันต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือการดูเพื่อทำความเข้าใจ แล้วก็ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยคำถามที่ดูเหมือนง่าย ๆ ว่า ซื้อทองครั้งแรกต้องดูอะไร แท้จริงแล้วเป็นคำถามที่กระตุ้นให้เกิดกระบวนการคิด การหาข้อมูล การเปรียบเทียบ และการตัดสินใจอย่างรอบด้าน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่กับการซื้อทองเท่านั้น แต่รวมถึงการตัดสินใจทางการเงิน และการลงทุนในเรื่องอื่น ๆ ด้วยครับ การตระหนักว่าต้องดูอะไรบ้าง คือการยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงอยู่ และเรากำลังพยายามทำความเข้าใจและจัดการความเสี่ยงเหล่านั้นอยู่ครับ
เป็นการตีความคำถามนี้ที่ให้มุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นมากเลยนะคะ จากแค่คำถามธรรมดาธรรมดากลายเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการเรียนรู้และบริหารความเสี่ยงไปเลย
ใช่ครับ และถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ลงรายละเอียดในทุกแง่มุมอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะข้อจำกัดที่เรามีเพียงคำถามตั้งต้นนะนะครับ แต่การที่เราได้มาสำรวจขอบเขตและความหมายที่ซ่อนอยู่ในคำถามนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังจะเริ่มต้น ให้เห็นภาพรวมว่ามีมิติใดบ้างที่ควรจะนำไปศึกษาค้นคว้าต่อยอด ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อทองคำชิ้นแรกในชีวิตครับ
ดิฉันเห็นด้วยเลยค่ะ เหมือนเราได้เปิดประตูให้เห็นว่าเอ่อภายในห้องของการลงทุนทองคำเนี่ยยังมีมุมต่างๆ อีกหลายมุมที่เราต้องเดินเข้าไปสำรวจทำความเข้าใจ ทั้งเรื่องตัวผลิตภัณฑ์เอง กระบวนการซื้อขายผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วก็ปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ด้วย
ดังนั้นผมอยากจะเน้นย้ำอีกครั้ง ถึงความสำคัญของการศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้าน ก่อนตัดสินใจลงทุนในทองคำนะครับ แม้เราจะไม่ได้คำตอบทั้งหมดจากแหล่งข้อมูลตั้งต้นวันนี้ แต่การเริ่มต้นด้วยคำถามที่ถูกต้อง อย่างซื้อทองครั้งแรกต้องดูอะไรเนี่ย ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยครับ มันคือการจุดประกายให้เราออกเดินทางแสวงหาความรู้ และเตรียมความพร้อมก่อนลงสนามจริงครับ
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ว่าแม้ข้อมูลตั้งต้นของเราจะมีเพียงคำถามเดียวนะคะ แต่คำถามซื้อทองครั้งแรกต้องดูอะไรนี้เอง ก็เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยที่จะนำพาผู้ที่สนใจ ไปสู่การค้นคว้าในประเด็นต่างๆ ที่เราได้คุยกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำความเข้าใจประเภททองว่าจะเอาแท่งหรือรูปพรรณความบริสุทธิ์ การพิจารณาค่ากำเนิด การเลือกร้านค้าที่น่าเชื่อถือ การประเมินความเสี่ยงต่างๆ การมองปัจจัยตลาดและจังหวะเวลา รวมทั้งการกำหนดเป้าหมายส่วนตัวให้ชัดเจนก่อน อืม ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ดิฉันขอฝากคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้สักนิดนึงแล้วกันค่ะ นอกเหนือจากการดูข้อมูลเหตุผลปัจจัยต่างๆ ที่เราคุยกันมา ซึ่งเป็นเรื่องของการใช้ สมองซีกซ้ายเป็นหลักแล้วเนี่ย เคยมีใครลองสังเกตไหมคะว่า ในการตัดสินใจลงทุนครั้งแรก โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่มีประวัติศาสตร์ แล้วก็มีความผูกพันกับความรู้สึกของคนมายาวนานอย่างทองคำเนี่ย บางทีมันอาจจะมีเรื่องของความรู้สึก สัญชาตญาณหรือแม้แต่ความเชื่อมั่นบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบที่ชัดเจนนะคะ แค่ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วหากดูคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ